ให้มัน โอ้ย เอามันเข้ามา
ให้พี่เดี๋ยวปล่อยแล้วมันเด้งให้มันเด้งอย่างนี้พี่เดี๋ยว
โอ้ย ทำให้มันเด้งนะน้อยให้หัวชอบ
ให้มันเด้งอีก
วาย ถึงว่าล่ะ แม่ รถสีบอลง โอ้ยพี่ได้ พี่ได้ เออนี่ให้มัน ให้มันเด้งดึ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 งอยู่ใกล้ๆเนาะนี่ เด้งดึงอะเด้งดึงเด้งดึง มันเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง
เฮ้ยเฮ้ยจะเข็มมารัดใครเนี่ย
โอ้ย
ไม่ หาทางนี้น้องชาญ